สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ คลิปนะครับวิดีโอพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับเดี๋ยววันนี้ทำคลิปวิดีโอ นะครับ พระเครื่องนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตรูปไข่นะครับขนาด ขนาดเล็กนะครับแต่ไม่เล็กมากนะครับเป็นขนาดที่กำลังพอเหมาะพอดีนะครับสำหรับ แขวนนะครับแขวนบูชาติดตัวนะครับใส่ได้ทั้งสุภาพสตรีนะครับเด็กนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชายนะครับผมก็เป็น พระเกจิอีกหนึ่งพระเกจิที่ผมนะครับให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับสำหรับ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับแห่งสุสานทุ่งมนจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยแล้วกันนะครับก็นี่ครับเป็นกล่องนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับอ่าเป็นล็อกเก็ตรูปไข่นะครับเอ่อเลี่ยมกันน้ำพร้อมใช้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวดูกล่องเลยนะครับผมก็ นี่ครับเป็นกล่องนะครับ นะครับเขียนว่าหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ รุ่นโชคมหาเศรษฐีนะครับผมวัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับลงพศนะครับ นะครับสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนะครับผมเป็นกล่องเดิมจากวัดเลยนะครับผม นะครับ อ่าอันนี้ครับโอ้โห สวยสดงดงามมากๆครับผมนี่ หลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญล็อกเก็ตปีสองห้าสี่หกนะครับผมว่าเป็นรุ่นโชคลาภนะครับมหาเศรษฐีนะครับชื่อรุ่นเป็นมงคลมากๆนะครับผมด้านหน้าเป็น รูปนะครับของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับผม ดูครับเลี่ยมสวยนะครับเลี่ยมสวยมากนะครับเลี่ยมสวยมากนะครับพร้อมใช้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับมีสามดอกนะครับเป็นตะกรุดสามกษัตริย์มีสามดอกมีจีวรของหลวงปู่นะครับผมแล้วก็มีเส้นเกศาของหลวงปู่นะครับมีเม็ดพลอยเสกนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าข้าวสารหินนะครับข้าวสารหินเสกเหมือนกันนะครับ ก็มีผสมชานหมากด้วยนะครับด้านหลังนะครับ ปิดผนึกนะครับกับตะกรุดนะครับสามกษัตริย์นะครับสามดอกนะครับเป็นการออกแบบที่ สวยมากนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับ ดูครับสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับผม ก็จัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับผม ในตำบลทุ่งมนนะครับ วัดเพชรบุรีนะครับ จังหวัด สุรินทร์นะครับหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนี่ท่านเป็นเกจิอาจารย์แห่งแดนอีสานใต้ที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทั่วประเทศจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชา นะครับต่างให้ความเคารพนะครับศรัทธาในตัวหลวงปู่เป็นอย่างมากนะครับผมวัตถุมงคลนะครับรุ่นต่างๆที่หลวงปู่ได้ทำการปลุกเสก นะครับผมมีประสบการณ์หลายรุ่นมากๆนะครับท่านเป็นพระเกจิ นะครับที่ เขาเรียกว่ามีพลังจิตสูงนะครับผม ก็มีผู้ที่สามารถสัมผัสถึง พลังจิตของหลวงปู่หงได้นะครับผ่านวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางต่างๆที่ท่านได้ทำการเสกนะครับผม หลวงปู่หงท่านบอกว่า มีมีหลายบทความครับท่านบอกว่าถ้า วัตถุมงคลของท่านนะครับ ไม่ดีจริงนะครับท่านให้เอาตำราของท่านมาเผาทิ้งได้นะครับท่านให้ท่านยินดีตายแทนวันละเป็นร้อยครั้งนะครับแต่ก็มีข้อแม้ว่าต้องถือศีลให้ได้นะครับเว้นจากการดื่มสุรานะครับของมึนเมาต่างๆอันเป็นสาเหตุนะครับ ให้มีเรื่องต่างๆตามมานะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับก็ ทุกคนคงทราบแล้วครับ สุราเมรัยนะครับดื่มเข้าไปแล้วก็เป็นจุดเริ่มต่างๆนะครับของปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาส่วนตัวปัญหาเพื่อนฝูงปัญหา การเงินนะครับปัญหา คู่รักต่างๆนะครับก็เกิดจากการดื่มของมึนเมานี่แหละนะครับตัว ผู้บรรยายเองก็เป็นคนที่ ดื่มเหมือนกันนะครับแต่ก็พยายามจะลดละเว้นนะครับ ตามคำสอนขององค์หลวงปู่นะครับผม ก็ล็อกเก็ตนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้นะครับเป็น ถ้าผมจำได้นะครับประวัติการจัดสร้างนี่ก็คือ หา เขาเรียกอะไร หาหาทุนหาทรัพย์นะครับหาเงินนี่แหละผู้ภาษาชาวบ้านหาเงินนะครับไปซ่อมฝายกั้นน้ำของหลวงปู่นะครับที่ได้พังเสียหายมาระยะหนึ่งและเป็นเวลาประมาณสามปีแล้วนะครับสำหรับฝายอันนั้นนะครับหลวงปู่ท่านเป็น เกจิอาจารย์ที่เมตตาต่อสัตว์มากนะครับท่านทำฝายกั้นน้ำไว้ก็เพื่อให้ พวกสิงสารสัตว์ได้มีน้ำดื่มนะครับประชาชนลูกศิษย์ลูกหาในบริเวณใกล้เคียงได้มีน้ำใช้นะครับท่านเป็น พระเกจิอาจารย์ที่เป็นผู้ให้จริงๆนะครับ ท่านใช้ชีวิตอย่างสมถะมากๆนะครับ วัตถุมงคลของท่านแต่ละรุ่นนะครับบอกเลยว่า ดีครอบนะครับดีครอบเลย ครบจักรวาลเลยครับมหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับเป็นเลิศเลยนะครับผม เมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์นะครับค้าขายร่ำรวยนะครับผมแล้วก็ โชคลาภเงินทองนะครับโชคลาภเงินทองนะครับผมตะกรุดสามกษัตริย์นี้นะครับก็ เป็นการออกแบบที่สวยงามแล้วก็ตะกรุดสามกษัตริย์นะครับก็ บ่งบอกนะครับบ่งบอกถึง ความมั่นคงนะครับความมั่นคงมั่งคั่งมั่นคงนะครับอย่างชื่อรุ่นเลยครับว่ารุ่นนะครับโชคลาภมหาเศรษฐีนะครับก็ความมั่งคั่งของโชคลาภนะครับทรัพย์สินนะครับ เงินตราต่างๆนะครับหลวงปู่ท่านได้ทำรุ่นนี้มาเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านได้บูชานะครับ ได้บูชาติดรถติดตัวนะครับ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ผมบอกเลยว่า น่าเก็บ นะครับน่าเก็บ เช่าหาน่าเช่าหาเก็บไว้นะครับสำหรับล็อกเก็ตนะครับรุ่นโชคลาภมหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยครับผมว่า ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าล็อกเก็ตรุ่นแรกๆเลยนะครับผมว่าเป็นล็อกเก็ตของหลวงปู่ที่แท้แล้วก็ ทันหลวงปู่หงท่านปลุกเสกนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับพิธีการจัดสร้างดีมากๆนะครับดีมากๆหลวงปู่หงท่านการันตีได้อยู่แล้วนะครับถึงถึงนะครับ ความเก่งของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อ่าสติปัญญานะครับการมองการไกลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิชานะครับ วิชาอาคมนะครับ ท่านก็เก่งเป็นโหลำดับ ใช้คำว่าต้นๆเลยแหละสำหรับพระเกจิ อาจารย์ทางด้านแดนอีสานนะครับโอ้โหท่านไม่ได้เป็นสองรองใครเลยนะครับหลวงปู่หงพรหมปัญโญนะครับผมก็ ล็อกเก็ตรุ่นนี้นะครับแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆนะครับหานะครับมาเช่าบูชากันนะครับ พระย่อยๆหลวงปู่หงส์นะตอนนี้โอ้โหหลายรุ่นเลยครับย่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระแจกทานไม่ว่าจะเป็น ทอดพระป่านะครับนู่นนี่นั่นนะครับแตะหลักเป็นพันบาทไปหมดแล้วนะครับขนาดขนาดพระย่อยนะครับ แล้วพระอย่างแบบเสมาคุสะนะครับเหรียญยอดฉัตรอย่างเงี้ยพระซุ้มกออันนี้เป็นพระหลักนะครับอันนั้นก็ หลัก หมื่นบาทหลายๆหมื่นบาทนะครับผมก็ โอ้โห บ่งบอกเลยว่า หลวงปู่ท่าน ของแท้ครับหลวงปู่ท่านครับหลวงปู่หงเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ของแท้นะครับ ทุกคนได้รับรู้ถึงประสบการณ์นะครับของวัตถุมงคลของท่านนะครับบอกต่อนะครับบอกต่อนะครับกันจนทั่วนะครับผมมีแต่คนอยากเช่าหาบูชานะครับผมสำหรับล็อกเก็ตนะครับรุ่นนะครับโชคลาภมหาเศรษฐีปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี้นะหากท่านใดสนใจนะครับหากท่านใดสนใจนะครับเลี่ยมพร้อมใช้นะครับสามารถติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้นะครับผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรติดต่อไว้นะครับแล้วก็อยากฝากเตือนนะครับพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับนิดนึงนะครับสำหรับพระเครื่องของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับซึ่งเป็นพระเครื่องที่สามารถซื้อขายกันได้คล่องนะครับปัจจุบันนี้นะครับมีของปลอมนะครับหลายรุ่นมากนะครับหลายรุ่นมากนะครับผมแนะนำนะครับแนะนำให้เช่าหานะครับกับคนที่มีความรู้กับสายหลวงปู่หงส์นะครับ จะดีที่สุดนะครับ เงินแท้เราต้องได้พระแท้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมทอมเมืองกาญจน์ก็ขอเป็นอีกหนึ่งนะครับกระบอกเสียงในการจัดหาวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ แห่งสุสานทุ่งมนนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ รุ่นไหน ติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีครับมีแน่นอนนะครับ และแท้แน่นอนนะครับ การันตีเลยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ทอมเมืองกาญจน์ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับประมาณ เก้า นาทีกว่านะครับ เลขกำลังสวยเลยนะครับ ขอลาไปก่อนกับ ล็อกเก็ตหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ รุ่นโชคลาภโชคลาภมหาเศรษฐีนะครับ ด้านหลังฝังตะกรุดสามกษัตริย์นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับผม